สวัสดีพี่น้องทุกคนนะคะมื้อนี้ ช่อง Khun mae thongma paplern จะพาพี่น้องขี่รถชมวิว ข้างทางไปนะคะจะพาไปชมสวนองุ่นขาวนะคะเฮ็ดน้ำองุ่นได้หลายแบบหลายอย่างนะคะ นี่ก็คือเส้นทางที่จะไปนะคะพี่น้องสองข้างทางช่วงปีนี้นะคะประเทศฝรั่งเศสแล้งแล้งนะคะพี่น้อง ต้นไม้ก็บ่ค่อยงามปานใดมันแห้งเหี่ยวนะคะปกติแล้วเดือน กันยามานี่นะคะมันจะออกหนาวแล้วนะคะแล้วก็ชุ่มชื้นนะคะฝนจะตกแล้วนะคะ เห็นนะคะเมืองสภาพถนนหนทางนะคะรถติดไฟแดงอยู่ค่ะพี่น้อง ขับรถก็ต้องไปตามกฎจราจรของเพิ่นนะคะพี่น้องนี่นะคะเส้นทางที่จะไป ก็บ่ไกลจากบ้านปานใดนะคะที่นี่ขึ้น ชื่อว่าอ่า เฮ็ดไร่องุ่น ขาวประจำจังหวัดเลยนะคะ เขต เจ็ดสิบเอ็ดนะคะพี่น้อง นี่นะคะทางไปก็จะเป็นหมู่บ้านแน่ถนนหนทางไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้ข้างบนนะคะเป็นทางรถไฟนะคะพี่น้อง ลอดอุโมงค์ทางรถไฟไป ลัดเลี้ยวเข้าไปในป่านะคะอันนี้อันเป็นชานเมืองหน่อยๆนะคะพี่น้อง ชมวิวบ้านเมืองของเมืองนอกไปก่อนนะคะ ก่อนที่จะไปถึงไร่องุ่นนะคะพี่น้อง บ้านเมืองก็สวยสะอาดดีอยู่ค่ะพี่น้องแต่ว่ามันแล้งปีนี้ มันก็ดูเป็นอ่าบ่สดชื่นปานใดนะคะเป็นโรยๆนะคะพี่น้อง ในตัวเมืองก็จะเป็นตึกแบบนี้แหละค่ะพี่น้องถ้าออกไป โซนบ้านนอก ก็จะเป็นหมู่บ้านนะคะ นี่นะคะสังเกตเมืองถนนนะคะข้างขวามือนะคะพี่น้องที่เป็นสีน้ำตาลอมแดงนะคะอันนั้นก็คือทางจักรยานนะคะจะมีเป็นหมู่บ้านนะคะอันนี้จะออกมาอีกหมู่บ้านน้อยๆนะคะคือพัฒนาได้นะคะ เฉพาะจักรยานนะคะ บ่ให้ขี่ปนกันกับถนนใหญ่นะคะพี่น้อง จักรยานไว้ขี่ไปเฮ็ดงานหรือว่าขี่ออกกำลังกาย บ้านนี้มันมักขี่จักรยานทั้งผู้เฒ่าผู้แก่ผู้หนุ่มนะคะ นี่ค่ะทางจักรยานก็งามงาม นี่นะคะจะเข้าเขตใกล้จะถึงไร่องุ่นแล้วนะคะหมู่บ้านนี่ก็จะเป็นหมู่บ้านหินบ้านเก่าโบราณนะคะพี่น้อง ส่วนหลายจะใส่หินนะคะบ้านเก่าบ้านแก่นี่อายุบ่ต่ำกว่าสามร้อยถึงสี่ร้อยปีนะคะพี่น้อง สภาพยังสมบูรณ์ยังคนอยู่ตลอดนะคะ นี่ชมบ้านเก่าไปนะคะพี่น้องชมวิวไปเรื่อยๆช่วงนี้ทางช่อง Khun mae thongma paplern ก็อาจจะบ่ได้ลงวิดีโอบ่อยนะคะ เพราะว่าลงไปก็จะเป็นแบบเก่านะคะบ่ได้ไปไส บ่มีสาระอีหยังหลาย พูดแนมไปผมพี่น้องมันข้างหน้า ทางซ้ายมือนั่นเริ่มเป็นป่าองุ่นแล้วค่ะ องุ่นทั้งนี้อันป่านี่เพิ่นปลูกแต่องุ่นขาวนะคะพี่น้อง นี่หมู่บ้าน เล็กๆในชนบทนะคะบ้านนอกของเมืองนอกนะคะ ก็สวยงามเงียบสงบไปอีกแบบนะคะพี่น้อง เวลาเขาจะเข้าตลาดเขาอย่างเขาไปซื้อของตามห้างเขาก็ขี่รถเข้าไป สิบนาทีหรือยี่สิบนาทีก็ถึงห้างนะคะ โซนบ้านนอก จะบ่มีห้างนะคะพี่น้อง ร้านขายอันขนมปังก็บ่มีร้าน ขายเนื้อสัตว์ต่างๆก็บ่มี เข้าตลาดอย่างเดียว นี่นะคะเข้าเขตป่าองุ่นแล้วนะคะพี่น้อง บางเจ้าเพิ่นก็ใส่รถเก็บนะคะบางเจ้าเพิ่นก็ใส่แรงงานคนอยู่นะคะซุมื้อนี้ มื้อนี้ไปก็เห็นรถเขาเก็บอยู่แต่ว่าบ่ได้ไปถ่ายใกล้ๆนะคะพี่น้องถ่ายไกลๆ สองข้างทางมีแต่องุ่นเลยบัดนี้ อยู่ในพื้นที่เนินเขาแห้งๆนะคะสภาพสภาพภูมิประเทศของการปลูกองุ่น ดินก็จะมีหินผสมนะคะออกดินแดงๆ แต่ปีนี้มันร้อนแห้งนะคะองุ่นบ่งามปานใด ลูกบ่ใหญ่ กระดกคือเก่า นี่ทาง คดเคี้ยวนะคะเป็น หลุมเป็นแอ่งนะคะเป็นจีว่าเป็นภูเขากับบ่แม่นนะคะ พื้นที่ข้างหน้านี่ก็จะเป็น เอ่อที่คนที่อยู่อาศัยอยู่โบราณนะคะอ่าห้าหมื่นห้าพัน กว่าปีที่แล้วก็มีนะคะจะเป็น เป็นหินนะคะสมัยยุคหิน อันนั้นก็คือเมืองต่อไปอีก อี พี หน้านะคะพี่น้อง ทำวิดีโอเป็นสอง อี พี นะคะอันนี้ก็คือตอนเดินทางไปนะคะ ขอบคุณพี่น้องที่รับชมนะคะเจอกัน อี พี หน้านะคะ